สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์สาขาศรีนครินทร์นะคะ วันนี้เราจะมีสินค้าเข้ามาใหม่แนะนำนะคะ เป็นสินค้าตัวแบรนด์ของ Cosmis นะคะ เป็นตัวที่เขาทำฉลอง สิบ ปีก็คือชื่อ Estremo นะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อผลิตแบบ a t t e n t นะคะ เป็นงานรีดขยาย ล้อจะน้ำหนักเบานะคะ วันนี้มีเข้ามาให้คุณลูกค้าได้รับชมกันอยู่สี่สีนะคะ แล้วเราจะจัดโปรโมชั่นให้คุณลูกค้านะคะ ในการเปิดตัวสินค้าก็ว่าได้เลยนะคะ ตัวแรกเลยก็จะแนะนำเป็นสี ดำนะคะ สีก้านดำ ซี เอ็น ซี ข้างก้าน สีทองขอบทองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีพิเศษ เป็นสีที่ว่าออกคลาสสิก ใส่กับรถได้ทุกสีเหมือนกันนะคะ ถ้าใครชอบเน้นๆให้เป็น limited ออกทองทองนะคะ ก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นสีที่เขาเรียกว่า สีอะไรดีนะ สีที่มันทำให้รถดูสะอาดดูสว่างนะคะ เขาเรียกว่าสี silver นะคะ milling ข้างก้านขอบเงาค่ะ เรามาชมกันเลยนะคะ ในในงานนะคะ ว่าการ limited สีการ ซี เอ็น ซี ข้างก้านดูได้ สวยงามมากนะคะ ความคมชัดของเส้นนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งตัวนี้ สีดำ milling ข้างก้านนะคะ แล้วก็ขอบเงานะคะ ตัวนี้ก็จะเด่นชัดในเรื่องของเอ่อใส่รถที่เป็นพวกสีดำสีขาวนะคะ จะทำให้รถดูเด่นชัดขึ้นนะคะ ตัวนี้สวยๆเลยนะคะ อีกสีหนึ่งก็จะเป็นในสไตล์การ คนที่ชอบโหดนิดนึงนะคะ โหดโหดดุดุก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ มี milling มีตัวหนังสือเพจนะคะ สีแดงทำให้เพิ่มความโดดเด่นกับล้อแม็กและก็รถของคุณลูกค้าที่ใส่มากขึ้นนะคะ วันนี้เราก็แนะนำสินค้าอยู่สี่สีโดย ทำแคมเปญโปรโมชั่นเปิดตัวสินค้านะคะ ชุดหนึ่งล้อพร้อมยางนะคะ สามหมื่นแปดพัน บาทนะคะ จากปกติหน้าร้านเราขายอยู่ชุดหนึ่งห้าหมื่นกับสี่ร้อยเลยนะคะ ยางก็จะให้คุณลูกค้าเลือกเป็นสองตัวนะคะ ตัวแรกเลยก็จะเป็นตัว Cosmis ที วัน อาร์ เอส นะคะ Cosmis ที วัน อาร์ เอส เป็นสเปค สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ ที่แจ้งราคาไป สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะคะ ตัวนี้ลายดอกยาง เป็นลายลักษณะลายซิ่งแต่ได้ความนุ่มเงียบนะคะ ตัวนี้ค่ะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นของ Cosmis นะคะ ตัวดอกไอ เอช ที นะคะ ตัวนี้ สองหกห้าหกสิบสิบแปด เหมือนกันนะคะ คุณลูกค้าชอบลายดอกยางแบบไหนก็เลือกดูอีกทีหนึ่งได้ จัดชุดโปรโมชั่น สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะคะ วันนี้ สิ้นเดือนนี้เท่านั้น ราคาโปรโมชั่นนี้นะคะ ลูกค้าชอบสนใจตัวไหนก็แวะเข้ามาเทียบดูที่หน้าร้านอีกทีนึงนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ย่านโซนศรีนครินทร์นะคะ แล้วก็อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ราคาที่แจ้งไปเราโปรโมชั่น แล้วก็จัดส่งให้คุณลูกค้าฟรีนะคะ อุปกรณ์ติดตั้งเรามีแพ็คให้จัดส่งให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็ฝากโปรโมชั่นไว้ หนึ่งแบรนด์นะคะ แล้วก็สีสี แต่ถ้าท่านใดชอบสีแบบไหน อยากได้สไตล์แบบไหนก็ inbox เข้ามาในเพจทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์ได้นะคะ สีเราสามารถสั่งผลิตได้ตามใจคุณลูกค้าเลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆค่ะ สวัสดีค่ะ